รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้ เราจะได้เห็น ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ ใครจะมองใครจะชมหรือ
สนับสนุนคนดีโดย
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
คลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาว รักษาด้วยสมุนไพรไทยเพื่อสังคม 027062610 Easy ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นเพื่อนรถเพื่อนคุณ บ้านทะเลจีนบูติกรีสอร์ทหัวหิน ธรรมชาติใกล้ตัวคุณ พิเศษสำหรับวันพักผ่อน 032-514-285 เครื่องดื่มสมุนไพรล้างหลอดเลือดยาปัน 0819266596 จักรีครบรอบ 10 ปี กับผลงานใหม่ ละครภาพยนตร์เทิดพระเกียรติอิงประวัติศาสตร์แห่งชาติ ทหารกล้ากรุงศรีอยุธยา
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมหม่อมหลวงนรานุกูลชุมพล มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งในรายการ 76 จังหวัดตามหาคนดี รายการที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้คนทำความดี เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและบ้านเมือง ใครคนหนึ่งที่เราเคยตามหาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำให้เขาแสดงออกด้วยความจงรักภักดี เขาตั้งใจที่อยากจะอยู่ใกล้ชิดเบื้องพระบาทให้มากที่สุด ด้วยการถวายไว้ซึ่งความดี จิตอาสาที่เขาจะแสดงออกเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้าไปตามหาเขาพร้อมผมกับเทป ถวายไว้ซึ่งความดี
เพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล
แล้วทำไมวันนี้ถึง ตั้งใจ
คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้
หยุดงาน เพื่อที่จะมา อาสาจราจรโบกรถอำนวยความสะดวกกับประชาชน ในบริเวณถนนราชดำเนิน
เราจะได้เห็น
ผมอยากจะมาอยู่ใกล้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ
รัชกาลที่ 9
ใครจะมองใครจะชมหรือจะคนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน
สนับสนุนคนดีโดย
ไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล
ปตท. พลังที่ยั่งยืน
คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้
คลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาว รักษาด้วยสมุนไพรไทยเพื่อสังคม
เราจะได้เห็น
027062610 Easy ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นเพื่อนรถเพื่อนคุณ
ความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ
บ้านทะเลจีนบูติกรีสอร์ทหัวหิน
ใครจะมองใครจะชมหรือจะว่าร้าย
ธรรมชาติใกล้ตัวคุณพิเศษสำหรับวันพักผ่อน
จริงใจในเมืองไทยถ้าหากเรารู้
032514285 เครื่องดื่มสมุนไพรล้างหลอดเลือดยาปัน
เราจะตามหา
0819266596 จักรีครบรอบ 10 ปี กับผลงานใหม่ ละครภาพยนตร์เทิดพระเกียรติอิงประวัติศาสตร์แห่งชาติทหารกล้ากรุงศรีอยุธยา
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้ เราจะได้เห็น ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ
สวัสดีครับคุณลุงจำรัส แซ่ลิ้มครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ห่างหายกันไประยะเวลาหนึ่งนะครับ เมื่อสักช่วง ต้นปีที่ผ่านมาก็ได้นำเสนอเรื่องราวของคุณลุงจำรัส แซ่ลิ้มนะครับ ที่ได้เป็นคนต้นแบบร่วมกับท่านอธิบดีนะครับ ก็คือนายแพทย์บุญเรือนไตรเรืองวรวัฒน์จำได้ไหมครับ
จำได้หมอบาเดียว
ที่ ไปกระทรวงสาธารณสุขนะครับ วันนี้ดีใจมากที่ผมได้มาเจอกับคุณลุงจำรัสอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรานัดกันว่าวันนี้คุณลุงจะมาทำความดีเสียสละเพื่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเล่าหน่อยซิว่าเป็นยังไงมายังไง วันนี้ที่เรานัดกันและจะมาทำความดีถวายพระองค์ท่านมีความเป็นมาอย่างไรครับผม
ปลาบปลื้มดีใจครับผมแล้วก็
ครับ
นั่งรถมาจากบ้านก็ เห็นรถติดแล้วก็ ตั้งแต่รังสิตไปติด
อืมครับ
แล้วมาถึงเข้าผ่านฟ้า
ครับ
ช่วยกทม กั้นรถเพราะว่ากทมเขาตัดกิ่งไม้ไง
ครับอืม
แล้วโบกรถให้เขา
ครับ
ให้เขาเซ็นสมุด แล้วจะให้เจ้าที่ตำรวจเซ็นด้วยครับแล้วน้องนางเลิง
ครับ อืมอืม อืมอืม
แล้วข้ามมาเจอมาช่วย
ครับ
ตอนนี้
เราก็ทราบกันดีครับว่าคุณลุงจำรัส แซ่ลิ้มเนี่ยเป็นคนที่อุทิศตนโบกรถอาสาจราจรอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมีหน้าตลาด200 ปีหน้าเมเจอร์หน้าบขส.และก็ที่อื่นๆอีกมากมายนี่คือจุดประจำที่คุณลุงจำรัส แซ่ลิ้มโบกรถอาสาจราจรมาเป็นเวลาเกือบ30 ปีนะฮะทีนี้อยากจะรู้ครับว่าคุณลุงคิดยังไงสำหรับวันนี้ที่ รายการก็ได้มาพบคุณลุงแล้วก็มาอาสาทำความดีโดยการโบกรถจราจรในพื้นที่เขตของการจัดพระราชพิธีพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลของเรานะครับคิดยังไงถึงได้จะมาทำบริเวณตรงนี้ครับผม
ก็ มาเพื่อพ่อหลวงครับ
โอ
แต่ว่าเพราะว่ามันไม่มีเวลาที่จะมา
้ ครับ
พอเห็นรถติดผมก็เลยต้องลงก่อนช่วยก่อนเดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะเข้าไป
ครับ อ๋อ
ถ้าเข้าไม่ได้ผมก็ จะอยู่ใจส่งไป แล้วตัวอยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไร
อ๋อผมจับใจความได้ว่าอยากจะทำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็ ครับผม
นะครับนี่คือหัวใจนะครับนั้นแสดงว่าทุกๆวันนี้ที่เราโบกรถอยู่บริเวณจังหวัดปทุมธานีและที่อื่นๆนั้นต่อไปนี้ในช่วงที่อยู่ในพระราชพิธีพระบรมศพอาจจะเห็นคุณลุงจำรัส
ครับผม
แซ่ลิ้มมาบริเวณนี้บ่อย ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับทีนี้ถามหน่อยครับ วันนี้ตั้งแต่เช้ามาทราบว่าลางานหยุดมาเลยนะครับเพื่อมาทำตรงนี้วันนี้หยุดงานมา1วันใช่ไหมครับ
อ๋อเป็นเบิ้ลเป็นเบิ้ลเป็นเบิ้ล
อ๋อเป็นวันเบิ้ลนะครับ
นะเบิ้ลก็หน้าวันหนึ่ง
เราก็รู้ว่าคุณลุงตั้งใจที่จะทำความดีในทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ครับผม
อาจจะเห็นคุณลุงเป็นหลักในภูมิลำเนาปทุมธานีอย่างที่บอกแล้วทำไมวันนี้ถึงตั้งใจหยุดงานเพื่อที่จะมาอาสาจราจรโบกรถอำนวยความสะดวกกับประชาชน
ครับผม
ในบริเวณถนนราชดำเนินกลางนอกและบริเวณพิธีมณฑลท้องสนามหลวงครับ
ผมอยากจะมาอยู่ใกล้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9เพราะว่า เข้าไปไม่ถึงก็อยู่ใกล้ๆออก
แล้ววันนี้ ถึงแม้ว่าเข้ามาใกล้สุดแล้วบริเวณนี้รู้สึก อย่างไรครับ
มาปลื้มใจมากครับที่ได้ใกล้ท่าน แล้วก็อยู่กับประชาชนบริการประชาชนเห็นประชาชนไปไหว้พระเจ้าอยู่หัวเยอะมากครับ
ผมก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ปลาบปลื้มที่ คนอย่างคุณลุงจำรัส แซ่ลิ้มคนธรรมดาเล็กๆรู้สึก แล้วก็แสดงออกเท่าที่ จะแสดงได้ด้วยการถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์นะครับ
ครับผม
เป็นคำพูดที่ตื้นตันและก็ที่สุดผมขอชื่นชมครับแหมสาธุสาธุคุณลุงจำรัส แซ่ลิ้มที่เขามาโบกรถช่วยในบางครั้งบางคราวเนี่ยคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนและผู้ปกครองและผู้ใช้รถใช้ถนนมากน้อยอย่างไรครับ
รู้สึกว่าคงเป็นประโยชน์มากค่ะ เพราะว่าอย่างการข้ามถนนนะคะ บางครั้งก็รถไม่หยุดนะคะ ถ้ามีตำรวจมาช่วยโบกให้ก็จะหยุดให้เด็กนักเรียนข้ามถนนก็
คน ดีๆไม่ว่าอยู่ไหน
ช่วยให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ว่าดีมากเลยครับช่วยเหลือแบ่งเบาภาระเจ้าที่ตำรวจจราจรมากเลยครับ
คน ดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล
เพื่อช่วยเด็กๆเด็กโรงเรียนมันเลิกแล้วคนมันก็เดินข้ามถนนเยอะ
คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้
รถก็เยอะมากครับ เพราะรถบางคันก็ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
เราจะได้เห็น ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ ใครจะมองใครจะชมหรือจะว่าร้ายคนดีๆคนจริงใจ ในเมืองไทยถ้าหากเรารู้ เราจะตามหา ขอเพียงเป็นสิ่งดี คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน
สนับสนุนคนดีโดย
ไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล
ปตท. พลังที่ยั่งยืน
คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้
คลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาว รักษาด้วยสมุนไพรไทยเพื่อสังคม
เราจะได้เห็น
027062610 Easy ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นเพื่อนรถเพื่อนคุณ
ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ
บ้านทะเลจีนบูติกรีสอร์ทหัวหิน
ใครจะมองใครจะชมหรือจะว่าร้าย
ธรรมชาติใกล้ตัวคุณพิเศษสำหรับวันพักผ่อน
คนดีๆคนจริงใจในเมืองไทยถ้าหากเรารู้
032514285 เครื่องดื่มสมุนไพรล้างหลอดเลือดยาปั่น
เราจะตามหา ขอเพียงเป็นสิ่ง
0819266596 จักรีครบรอบ 10 ปี กับผลงานใหม่ ละครภาพยนตร์เทิดพระเกียรติอิงประวัติศาสตร์แห่งชาติ ทหารกล้ากรุงศรีอยุธยา
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้ เราจะได้เห็น ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ ใคร
แล้ววันนี้คุณลุงได้หยุดงานมาได้ทำความดีโดยการโบกรถจราจรให้กับคนในสังคม
จะมองใครจะชม
และผู้ใช้รถใช้ถนนมากมาย อยากจะรู้ครับว่าวันนี้ไปอาสาจราจรบริเวณแถวนี้มากี่จุดแล้วครับ อธิบายหน่อย
อธิบาย ก็ ทั้งหมด6 จุด
6 จุดด้วยกันมีอะไรบ้างครับไล่ให้เราฟังหน่อย
ครับ ผ่านฟ้าฮะ
ถนนผ่านฟ้า
แล้วก็
โอเค
ถนน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อ๋อครับ
และถนนราชดำเนินนอก
อ๋อครับ
ถนนราชดำเนินใน
ครับ
แล้วก็ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อ๋อครับผม
แล้วก็ถนนทันเฮา
ถนนตระนาว
ครับ
มีถนนอีกอันหนึ่งหรือเปล่า ถนนอะไรครับดินสอ
มา สี่แยกถนนดินสอสี่แยกคอกวัว
โอเค ก็เมื่อกี้บริเวณหน้าโรงเรียนสตรีวิทยา
ครับหน้าบริษัท
ช่วยอำนวยความสะดวกน้องๆผู้ปกครอง
โอ้ครับผม
และประชาชนได้สัญจรข้ามถนนอย่างสะดวกเนาะ
ครับครับ
วันนี้รู้สึกยังไงครับได้มาทำความดีถวายในหลวงแสดงออกถึงความจงรักภักดีรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกปลาบปลื้มยินดี
อืม
เป็นอย่างมากครับผม
ครับ
ก็ เพราะว่ามีโอกาสน้อยที่ว่าเราจะได้ทำความดีอย่างนี้ ครับผม
อืม ครับอ่ะแล้วจากนี้ไปคุณลุงจำรัสตั้งใจไว้ยังไงครับในช่วงที่ยังอยู่ในห้วงของ การ น้อมแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลรัชกาลที่ 9 คุณลุงจำรัสคิดจะทำยังไงต่อไปยังจะมาช่วยบริเวณแถวนี้ต่อไหมครับช่วยอธิบายหน่อย
ผมก็จะมา ที่ว่ามามีโอกาสมาผมก็จะมาเรื่อยๆครับผม
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้รังสิตรถมันก็ติดมาก
อ๋อ
แล้วผมก็จะมีเวลามา
ครับ
ทำเพื่อ ทั้งประชาชนทั่วประเทศนะครับผม
ครับ เราทราบว่าคุณลุงมีอาชีพหลักของคุณลุงจำรัส แซ่ลิ้มคืออาชีพอะไรครับ
เป็นกระเป๋ารถเมล์ครับ
เป็นกระเป๋ารถเมล์อยู่สายอะไรครับ
สาย59
สาย59ถ้าถามนิดนึง
ครับผม
แล้วทราบว่าใกล้จะเกษียณแล้วอีกกี่ปีครับ
อีกปีกว่า
ปีกว่าๆถ้าเกษียณแล้วเป็นจะไปใช้ชีวิตทำอะไรต่อไปครับ
ก็ โบกรถเหมือนเดิมแล้วก็เก็บของเก่าขาย
เหรอฮะ
เป็นอาชีพบริสุทธิ์
โอ
ครับผม้
ฟังแล้วก็ชื่นชมสรุปพอเกษียณออกจากขสมก
ครับผม
ก็จะมาทำความดีอาสาอย่างเต็มตัวเลย
ครับผม
แล้วจะใช้การเก็บของเก่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้องควบคู่ไปด้วย
ครับผม
โอ้โหเอาละตลอดเวลาที่ออกรายการ76จังหวัดตามหาคนดีออกมาหลายครั้งแล้วนะครับประมาณสัก 4-5 ถึง 5 ครั้งในห้วงของตลอด10กว่าปี ถามหน่อย คนในสังคมผู้คนที่เขาจำเราได้คนบนท้องถนนที่สัญจรไปมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือใครต่อใครเนี่ยเขาพูดถึงคุณลุงจำรัสอย่างไรบ้างครับ
ก็บอกว่า ผมเห็นลุงเรื่อยเลยว่า ออกโทรทัศน์อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ดีๆบางคนก็ขอถ่ายภาพขออะไร
ครับ อ๋อ
บางคนก็ปล่อยครับบอกว่าเนี่ยเห็นออกโทรทัศน์
ครับ
ช่องนั้นมาถ่ายช่องนี้มาถ่าย
ครับอืม
ครับ
ครับ
แล้วผมก็ ขอขอบคุณประชาชนทั้งประเทศ ที่ ได้เห็นผมทำความดีเพื่อในหลวงเพื่อประชาชนทั้งประเทศครับ
ครับ อืมก็
ครับผมก็ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ ให้เสื้อผ้าผมมั่งแล้วก็
ครับ
บางทีบางที่เขาให้น้ำกินให้ข้าวกิน
ครับ
และประชาชนก็บางคนเขามีน้ำใจก็ เขาซื้อให้กินมั่งครับผมก็รับมา
ครับ อืม
บางทีเขามีน้ำใจให้อย่างเงี้ย
โอเค อีกคำถามหนึ่งถ้าตอนนี้สังคมทางบ้านที่เขาเห็นคุณลุงออกมาอาสาจราจรโบกรถเพื่อสังคมอย่างเงี้ยเป็นเวลานาน30ปีแล้วและก็บริเวณ ที่เป็นพิเศษมากขึ้นก็คือบริเวณถนนราชดำเนินหรือใกล้ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงที่จัดงานพระบรมศพถามหน่อยว่าถ้าเขาอยากจะมาให้กำลังใจคุณลุงนะครับ คุณลุงมีตารางไม่แน่นอนเนี่ยจะให้เขาไปพบคุณลุงได้ที่ไหนครับ
ก็ถ้าไม่แน่นอนผมอยู่จุดแรกก็รังสิตนะครับ
อ๋อ
ดั้งเดิม
นะครับเอาเป็นว่าง่ายๆโฟกัสไว้พื้นที่แถวบริเวณรังสิต
ครับผม
หน้าเมเจอร์รังสิต
ตลาดรังสิต
ตลาดรังสิต
ครับผม
ตลาดรังสิตแล้วก็หน้าตลาด200ปี
ครับผม
หน้าบขสขาออก
ครับ แล้ว
ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค มาถึงช่วงสุดท้าย ผมก็อยากจะให้คุณลุงจำรัสแซ่ลิ้มนะครับได้ฝากอะไรทิ้งท้ายเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนผู้ชมรายการ 76 จังหวัดตามหาคนดี ที่เขาดูคุณลุงอยู่ และเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงทำความดีมาโดยตลอด อยากจะฝากอะไรถึงพวกเขาครับผม
ขอให้ประชาชนทำความดี จากรายการ76จังหวัดตามหาคนดีครับ
นะฮะ
ครับผม
สั้นๆง่ายๆนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณ และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงจำรัสแซ่ลิ้ม
ครับผม
ได้อุทิศตน
ครับ
ดังที่ตั้งใจไว้จะทำดีทั้งหมดทั้งปวง เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อประชาชนคนไทย ทั้งประเทศ และก็ขอให้คุณลุงจำรัสนั้นมีกำลังกายสติปัญญากำลังใจ และสุขภาพที่ดีได้มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตั้งหวังต่อไปตามปณิธานความดีนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้เราก็คงเจอกันและก็บอกว่าขอให้คุณลุง มีสิ่งดีๆในชีวิต และพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองคุณลุงนะครับครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับผม
ขอเพียงเป็นสิ่งดี ที่เธอทำให้สังคมเป็นสิ่งดี จะเป็นใครไม่สำคัญเพียงบอกมา จะพาใจที่งดงามมาแบ่งปัน เรื่องดีอย่างนี้ต้องบอกกัน คนทำคุณงามความดีสมควรจดจำ
ในห้วงชีวิตหนึ่งของคนเรามีโอกาสได้ทำสิ่งอื่นๆมากมายบนโลกนี้แต่น่าเสียดายที่บางคนอาจไม่เคยสัมผัสคำว่าเสียสละเพื่อสังคมส่วนรวม เขาคนนี้กับสิ่งที่เพียรทำคนธรรมดาเดินดินที่ไม่ยิ่งใหญ่มุ่งหมายอาสาโบกรถจราจรเพื่อสังคมเพื่อหวังเห็นรถที่มันคับคั่งได้ผ่อนหนักเป็นเบา อาจดูธรรมดาในสายตาคนทั่วไปแต่ก็นับว่ามีค่าพอที่วันนี้สิ่งที่เขาอุทิศตนเพียรทำได้ทำให้เราเข้าใจถึงคุณค่าความหมายความดีและนี่คือเรื่องราวความดีตลอดหลายสิบปีของจำรัสแซ่ลิ้มแห่งชาวจังหวัดปทุมธานีกับเทปพิเศษ ถวายไว้ซึ่งความดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 เราเชื่อเหลือเกินว่ายังคงมีคนทำดีในสังคมในโลกนี้อีกซึ่งเราจะตามหาคนดีคนต่อไปเราหวังไว้ว่าจะเป็นคนในจังหวัดคุณวันนี้รายการ 76 จังหวัดตามหาคนดีคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่
ที่แผ่นดินนี้
สวัสดีครับ
มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ
เรื่องดีอย่างนี้ต้องบอกกัน